สวัสดีค่ะพบกับช่องแล้วแต่ด้านะคะ ก็พี่แพนหายไปนานก็คือ
บิน
ก็บินนะคะ ก็คือกลับมาแล้วตอนนี้
เลยอาร์มยังไม่บิน
ก็ต่อไปก็จะเลิกบินแล้วนะคะ เพราะว่าปีกเริ่มหักแล้วตอนนี้ก็น่าจะไม่บินแล้วแหละอ่ะวันนี้เรามาดู
แพมน้องแพม
น้องๆน้องแพม ดูเห็นยัง
เอาไม่หันกล้องตัวเองเวลาพูดหันไปดู
ไม่
หันดูหันดูหันขวา แพมลองจับหัน ไม่เราคงเฮ้ยใครตากล้อง
You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there.
ก็พี่แพนมาดูพี่โอมอ่ะทำคลิปสอนน้องๆเอ้ยไม่ใช่สิ
คัด
คัดเลย
อันนี้ไม่ได้คัดหรอกก็คือเอางี้อยากให้ทุกคนแบบขับเป็นแบบเป็นเซียนกันเลยดีกว่าแล้วก็ค่อยแบบไปเจอไม่อยากให้แบบตอนวันคัดน่ะไม่อยาก
วันนี้เรามาซ้อมเหรอ
พลาดไง ก็ยังให้ซ้อมก่อน
ให้ซ้อมก่อนก็คือ
แต่จะไม่แบบซ้อมธรรมดาเดี๋ยวในช่องเราจะมีเกมด้วยก็นี่แหละเดี๋ยวรอดูถ้าพูดปุ๊บมันจะเตรียมพร้อมได้ไงเราอยากให้มันเตรียมพร้อม
เกมอะไรออยเกมอะไร
ไม่มีใครรู้ไม่บอกไม่มีใครบอกไม่มีใครรู้เลย
เอาเหรอ ก็เดี๋ยวไปดูซ้อมคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวพี่แพนถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ก็จะเก็บบรรยากาศก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะพวกโอมเบื้องหลังสำนีกูคิดว่าออกไม่สอน
เบื้องหลัง เอางี้ไปรู้จักตัวแข่งมีใครบ้างไปถามแต่ละคน
ก็นั่นแหละเดี๋ยวจะไปถามก่อนว่าชื่ออะไรบ้างอ่ะใครก่อนอ่ะเด็กชายอาร์มค่ะเด็กชายอาร์ม
พอมาเลย ไอ้นี่ไม่ใช่อันนี้เป็นพิธีกร
เขาจะด่าเจ๊เขายัง
พิธีกรใช่ไหม
เป็นทุกอย่าง
ด่าผมอยู่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่อันนี้เอาแมสมาปิดแล้วเนี่ยเพื่อแบบบังปิดบังให้ได้มากที่สุดใช่
ความรู้สึก ที่จริงโดนด่านี่เสียใจอย่างแรงเลย
ด่าเหมือนเดิมร้องไห้ร้องไห้ไปร้องไห้มาใช่
พยายามปิดไม่ให้เขารู้ว่าเสียใจ
ใช่
แล้วก็เด็กชายออย
อันนี้ก็ซอยเมียทุกวันเจ๊
ไอ้เมียไหนปะ
อยู่นู่นนะพี่ตะกล้องอยู่นู่น
เอ้ย
ไหนตะกล้องอยู่ไหนเอาหันไปดู
You can count on me like 1, 2,
อยู่ไป
3,
คนแรกเลยคนแรกอ่ะ
มาใครบ้างตัวขับแนะนำช่องพี่เพน
แนะนำหน่อยนะ
นี่เลยเดี๋ยวอันนี้ ยามาฮ่าพินใคร ได้ขี่พินก็ต้องใส่หมวกด้วยน่ารักมาก พวกเองจะไป น่ารักไหมต้องขอขอบคุณหน่อยยามาฮ่าหน่อยแล้วกันเอาเฮ้ยไม่ต้องใช้นะไม่ต้องใช้ เฮ้ยหมวกแดกได้จริงๆได้เลย
ก็ ขอบคุณยามาฮ่านะคะ ที่ส่งหมวกมาให้เราซื้อรถแล้วก็ใจดี
ไปเจียบคนละใบไปสุดยอดมากเลยแม่เลยพี่ไปขายก่อน
ให้มันน่ารักแท้ เอางี้ดีกว่าใครชนะเอาไปเลยใบนี้
มันให้มีใบเดียว
เอาไม่ไปเดียวใช่ไหมเอาไม่ได้งั้นไม่ได้ค่ะตัดออก
เขาไปขาย หลายซีซั่นอยู่
คนแรกเลยแล้วกันคนแรกชื่ออะไร
นี่
สวัสดีครับ ชื่อพีครับ
เอาดีๆดิ
สวัสดีครับ ชื่อพีครับผม
ต้องมีความมั่นใจเลยนี่ถือว่าเป็นการตรวจสอบความมั่นใจเลย
เอาพูดเลย
พูดชื่อจริงครับ
แล้วแต่เองเลย
สวัสดีครับ ชื่อพีครับผม
หน้าตาเหมือนไอ้แบงค์เล็กอ่ะ
ไอ้พาร์ท เฮ้ย
โอ้มาดูข้างๆเหมือนไอ้แบงค์เล็กเลยเวลามันยิ้มอ่ะดู เหมือนไอ้แบงค์เล็กตัวน้อยๆนะ
เฮ้ย
เอ้ย เลยเอ็งมีอะไรพูดต่อไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีถอยไป
สวัสดีครับ ชื่อวายุครับ
ป้ายชื่อโชว์ป้ายชื่อด้วย
โอม ชื่อวายุครับ
อายุ
ชื่ออายุ แค่นี้นะ
ชื่อโจครับ
ฝากให้เชียร์ผมอะไรบ้าง
ซ้ำเนี่ย
ฝากเชียร์ผม
ไม่ฝากหรอเผื่อไม่ฝาก FC หรอเผื่อรอบสุดท้าย
สวัสดีครับชื่อบาสครับ
อย่าเพิ่ง มากันรีบแหลกเกิน ก็ฝากเพราะว่ารอบสุดท้ายพี่แพนอาจจะให้โหวตพี่อาจจะให้FC โหวตว่าขี่เก่งๆอาจจะไม่ชนะก็ได้นะ ต้องฝาก FC เชียร์เผื่อแบบโหวตแบบว่า A1 A2 อะไรอย่างเงี้ยถ้าเขามุดเขาโหวตเข้ามาก็เราอาจจะได้ที่หนึ่งก็ได้เราไม่ได้ขี่เก่งอะไรไม่ใช่
ครับผมชื่อบาสนะครับฝากเชียร์ผมด้วยครับชื่อบาส
Okay.
อ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อตังครับฝากเชียร์ผมด้วยครับ
ว้าว
สวัสดีครับ
เดินมาใกล้หน่อย
สวัสดีครับผมชื่อหมีครับ
มีอะไรมีอะไร
หมี หมีแพนด้าครับ
มีแพนด้า
สวัสดีครับชื่อบอยครับ สวัสดีครับชื่อแตมครับ
คืออะไรนะ
สแตมครับ
I am
สแตมครับ
สแตมสแตม
สวัสดีครับผมชื่อชัยครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมช่อง YouTube
เอ๊ะมีช่อง
Okay.
YouTube ด้วยมีคติประจำใจไหมแสดงว่า
วันดีวันรัก
อ่ะมา
สวัสดีครับชื่อนาครับฝากให้กำลังใจด้วยครับ
เด็กชายอาร์มเร็วมา
อาไปแล้วเหรอ
เด็กชายอาร์มน้อย
ให้เขาด่าช่องทุกช่องเลยช่องไหนให้เขาด่าทุกคน
ชื่ออาร์มครับอาร์มพลัมครับ
อาร์มพลัม
ติดตามช่อง YouTube ด้วยครับ เป็นช่างครับไม่ใช่เป็นอาจารย์ครับแต่ว่าเป็นอาจารย์แล้วก็จะด่าผมอีก ก็เป็นช่างทำรถพวกนี้ครับพวกมันขับพังผมก็ซ่อมครับ
อย่าด่าเลย
ก็รู้อะไรก็สอนบ้างบอกบ้าง
อ๋อสอน
เอาจริงนะมันเครื่องเอาจริงนะถือว่าเหนียวนะไม่พังเลยนะแต่มันได้พังไอ้ที่มันตีลังกา เครื่องนี้ได้เลยนะ
คนไหนคนไหน
เนี่ยมีน้องๆถามเลย
ไอ้ตีลังกาไม่มาแล้วกลัวไม่กล้ามา
ไม่ใช่คนนั้นเหรอ
เอามาอีกเฮ้ยสุดยอดว่ะ
ก็เนี่ยที่เราไม่อยากจะใส่บางโคลนหน้าเพราะว่าเหตุผลนี่แหละพี่ ไอ้คลิปที่เราแล้วเราไม่ใส่เพราะว่ามันกระจุยกระจายจริงๆแล้วไอ้ลงสนามมันต้องใส่นะแต่เวลาเราซ้อมไงต้องยกล้อต้องนู่นนี่นั่นตีลังกาล้มคว่ำมันก็ต้องเปลี่ยน ก็เตือนแล้วเราถอดดิพร้อมยังพร้อมแล้วครับ นี่พร้อมจริงใช่ไหมเนี่ย
หัวเอ็ดวินแคมพร้อมหมดแล้ว ไปไปไปอ่ะลงสนามเลยเราไปเลย
สโลแกนกูหาไม่ได้
แต่ละทีนะผมก็ถือว่าได้ทั้งลูกศิษย์ทั้งอาจารย์นี่
ไม่เดี๋ยวถามก่อนว่ามึงคิดคอนเทนต์ได้ไงวะ
โอ้คุยในสมองตลอดเลยก่อนจะถ่ายผมจะคิดตลอดเลย
คือตอนแรกคิดว่ามันจะไปไม่ได้แล้วนะคือแบบว่าเอ้ย คอนเทนต์มันมาในหัวสมองตลอดเนาะ
ระดับอัจฉริยะเขาจะเรียกผมว่าเจ้าพ่อคอนเทนต์เลย เจ้าพ่อคอนเทนต์ไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะถ่ายอะไรก็ขี่รถใครก็ถ่ายได้ซื้อรถซื้อธรรมดาใครก็ซื้อได้เราต้องแบบมีกฎให้มันยับยับอย่างเงี้ยคนสุดเนี่ยไอ้วันนี้ ร้านหน้าบ้านเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ทีมใช่ไหมนี่อันนี้เป็น ทีมงานสายชิวเนาะ อันนี้เป็นช่างเนาะทีมช่างตากล้องคนใหม่ได้อันนี้แนะนำตัวให้แนะนำตัวก่อนช่อง
ก่อน
ชื่อกรนะครับ ช่อง YouTube ชื่อกรซ่าพาบินครับ
กรซ่าพาบินนะคะ ก็จะอยู่ในวงการสายชิวนี่แหละเราก็จะถ่ายให้ดูฝากชมน้องกรด้วยเพราะว่าเราก็จะถ่ายในคล้ายๆกัน แล้วก็จะมีมุมกล้องหลาย ๆ มุมนะคะ ฝากด้วยอันนี้น้องฝึกงานใช่ไหม
ใช่ครับผมสวัสดีผมทัศพงศ์อรุณีครับผม
ยูทูบด้วยมียูทูบด้วย
ยูทูบก็เป็นทัศพงศ์นะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็เป็นแรงกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
คือจะบอกคนที่มาอยู่กับผมแบบไม่ได้เนี่ยเฉพาะงานใจรักอยากทำยูทูบก็ได้มายูทูบเลย
โอ้ทีมนี้โหดเว้ยเดี๋ยวสัมภาษณ์เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อน
ก็แล้วแต่
เฮ้ยเป็นไงเนาะทีมนี้นี่
ก็เต็มที่ครับเจ๊ครับวันนี้
เออ
ก็มีอะไรเราก็จะบอกน้องๆทุกอย่างครับผม
นี่
เดี๋ยวจะหาว่าแบบสอนไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อยากดู
ผมก็ไม่เป็นนะผมก็ไปเอาความรู้กับแบบจากในสนามมาบ้างแล้วก็คนแบบคนรู้จักว่าอะไรยองแบงค์อะไรก็ไปถามเขามาว่า
อันนี้เป็นทีมอาพลัม โอ้โห อันนี้คือทีมปอ100 โล เอาเร็วๆมันจะมืดก่อนได้นี่ไม่ได้เลย เอาไปซ้อมซ้อมซ้อม อันนี้คือทีมอาร์มพันลำนะคะ มีอยู่ 3 คนเดี๋ยวพี่แพนพาไปดูทีม100 โล ไอ้ยาแต่ละทีม
Find yourself stuck in the middle of the sea. I'll sail
เริ่มมันดีนะมันเริ่มดีนะเว้ย
find you.
อันนี้ทีมปอไม่ได้ว่ะสุดสุดสุด
หนักกว่าทุกทีมแน่นอน
ของพี่เสียคนเดียวเลย
ไอคนนี้ออกได้นะ ตั้งแต่แรกแล้วคนนี้ ถือว่าอันนี้เป็นทีมปอนะคะ ก็ฝากด้วยฝากด้วยว่าใครจะมาตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูทีมออยต่อ อันนี้ก็คือ พี่แพนดูนะคะ พัฒนาการน้องๆอ่ะดีขึ้นทุกคนเลย เออมันเป็นเหมือนโรงเรียนได้จริงๆนะคะ ก็ เราอาจจะไม่เก่งขนาดนั้น แต่ว่าลองดูเลยพัฒนาการจากคลิปแรกจนถึงคลิปนี้นะคะ ก็ น้องๆเก่งขึ้นทุกคนเลยเน้นเลยว่าทุกคนนะคะ เดี๋ยวรอชมไปเรื่อยๆกำลังตอนนี้เก่งขึ้นเก่งขึ้นมากๆ อันนี้จะเป็น ทีมแอดมินออยทีมแอดมินออย เอ๊ะ อันนี้เป็นทีมแอดมินออย เดี๋ยวเราไปรอชมนะคะ ตอนที่อันนี้ให้ดูแบบคร่าวๆก่อนเดี๋ยวไปรอดูตอนที่เขา มาเทียบกันนะคะ ก็คือแบบว่ามาแข่งกันว่าทีมไหน จะได้อาจารย์ดีเด่นนะคะ ก็ มันไม่ได้อยู่ที่อาจารย์หรอกบางครั้งอาจารย์นี่จะประมาณ 50%แล้วก็ตัวคนขับเองก็คือ 50%เลยนะคะเพิ่มผืน100เลยด้วย ก็แต่ละทีมก็มีตัวเต็งอยู่บ้าง แล้วก็ การขับอาจจะไม่แตกต่างกันบ้างนะกันมาก อาจจะไม่แตกต่าง อยู่ที่ วิชาที่อาจารย์จะมอบให้ แล้ว ก็ ฝีมือของตัวขับนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือพี่โอมจะคัดเลือกไปเรื่อยๆนะคะ จะมี ซีซั่น2ซีซั่น3ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะคัดเลือกก็คืออันนี้ เป็นประโยชน์ให้กับน้องๆด้วยนำไปใช้ในสนามบางคนคือเขารักจริงๆนะเขาถึงมา ไม่ใช่ว่าต้องการอะไรเลย บางคนก็คือรัก ในสองล้อ รักมากจริงๆแล้วก็เลยก็ว่าคล้ายๆว่าแนะนำน้องๆในการขับขี่นะคะ จะได้ปลอดภัย ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวพี่แบบถ่ายให้ชมเรื่อยๆค่ะทุกคน เฮ้ยเดินฝากกล้องเลย ไอ้มันพากันนั่งทำอะไรแบบนี้นี่ นั่งเหมือนหมดอะไรตายอยากเนี่ย
รอเขาเปิดไฟเจ๊
ไอ้ยา
เดี๋ยวจะวิ่งตำหน้ากันนะ แล้วดูคู่นี้ดิเขาสวีทหวานกันตลอดไง
คืออะไรอ่ะ
กัดกันโชว์กล้องเถอะ เนี่ยคนนั่งเยอะแยะเนี่ยดูอ่ะคนนั่งอย่างเยอะเลย
ยัง
ยังพี่
เอาเสียหมด
แค่เอาดอพี่
เอาเดี๋ยวกลับไปจัดให้เอา
โอเค
ใจเย็น
ลองให้ไอ้ช่างอาร์มทำแข่งไว้เนาะ
โอ้กันมีคู่เนาะ เดี๋ยวป้าเดี๋ยวเราไป
นี่พี่โมเดอร์น่าใกล้ๆพี่
ฮะ
โมเดอร์น่าใกล้ๆนี่
พี่มีที่ของพี่นะ
นี่ เลี้ยงตลอดคู่นี้
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ พี่แพนก็ถ่ายบรรยากาศให้ชมเรื่อยๆนะคะ รอติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ ว่าอาจารย์ไหนจะพาลูกศิษย์ จะสอนลูกศิษย์ ให้ชนะได้นะคะ ก็คือตอนนี้ยังไม่คัดเลือกนะคะ ก็เราจะคัดเลยก็ไม่ได้ เราต้องให้โอกาสน้องๆซ้อมนะคะ เพราะว่าดูจากคลิปแรกกับคลิปนี้ก็คือพัฒนาการน้องๆคือ เยี่ยมมากเริ่มได้เกือบทุกคนแล้วมันกำลังจับจุดได้แล้วนะคะ ก็รอชมคลิปต่อไปนะคะ รับรองว่ามันแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย